ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องทางช่องคำแก้วพาเพลินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แอดจะได้พาไปติดตาม แม่หน่อยเนาะค่ะเนาะ ปู่แสนคำกับย่าคำแก้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแล้วเฮาสิไปติดตามตัวเลขเพิ่นเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะค่ะงวดนี้ ซึ่งเฮาได้ไปวันที่สี่เนาะค่ะพี่น้องคือมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะ แม่เพิ่นก็ว่าบ่เปลี่ยนโตเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าเพิ่นได้เนาะค่ะ ค่ะ เอาอีกสักครู่เฮาสิได้ไปติดตามตัวเลขกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิได้ไปติดตามแม่หน่อยเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิจุดใดตัวใดเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ สำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นจะให้ตัวใดปู่แสนคำกับย่าคำแก้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อีกสักครู่เนาะค่ะ
โอ
รอ้ติดตามไป
อืมมือดีพร้อมเนาะค่ะเนาะ
อืมเปิดแนวทางพร้อมมือนี่ต่องวดนะคะ
จ้า
ครับผมแสนคำกับย่าคำแก้วว่าติ
อืม
มาขอโชคขอลาภ มาเบิ่งกันครับผมในวันนี้เด้อ
อืม ค่ะ กำลัง จุดอยู่นะคะ
พี่น้องเด้อเพราะว่าเป็นวัน พุธ วันพุธเนาะพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
สามตัวเนาะพี่น้องสามตัวท้าย
รางวัลเลขท้ายสามตัว
อ่าเลขท้ายสามตัวของอ่า
อืมสลากกินแบ่ง
แม่เพิ่น เนาะพี่น้อง
แล้วก็ศูนย์แปดด้วยนะ ฟันศูนย์แปด
อื
โอ
ม้
ย
สิวเฉียดสิวเฉียด
ฟันลางพร้อมพี่น้องยี่สิบสี่
อ่าพี่น้อง
ศูนย์แปด
ก็ อ่า
โอ้ย ขอแนวทางวันที่จะได้คือแม่สิบหก
วันที่สิบหก ทับห้า หกห้าเหรอ
มารอเบิ่ง
แม่นๆเด้อปู่เอ้ย
มารอลุ้นเบิ่งด้วยกันครับครับผมเนาะ
สมกับลูกกับเต่ามาหา ลูกเต่ามายามตะไก่ปู่คำแก้วกับมายามยาคำแก้วคือกัน
อืม
เอาใส่บักม่วงกันนะ
อืม
น่ะ
โอ้มะม่วงสุกด้วย
อืม
จ้ะ
กำลัง จุดเด้อพี่น้องเนาะ
เออค่ะ
กับมารอลุ้นเบิ่งนำกัน
อ่ะลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้อง
ว่ารุ่นน้ำกันจ้ะ
ครับ
ลุ้นตามตามกัน
ปูเพิ่นให้ตัวใดสำหรับงวดนี้เนาะ
สาธุเด้อปู่เอ้ยให้โชคๆมันๆเด้องวดนี้ก็ได้ คันเฮาสลัดขึ้นลงขึ้นลงก็คือโอเคเลขก็บ่หลาย
อื ม
เพราะว่า
ฟันศูนย์แปด
ฟันโค้งสุดท้ายก็แม่ก็ศูนย์แปดแปดศูนย์เท่านั้น
อืม ค่ะ โอ
ครับผม
ก็สี่สามสามสี่
้ ค่ะ
อ่า
แม่นเท่านั้น
เท่านั้น เด่นน่ะ
แอดก็เขียนให้มีซ้ำนั่น
จ้ะ <laughs> คันฉลาดคันเฮาฉลาดนะวะเพราะว่ามันก็
ล่าง
<laughs> ก็ย้อนนี่ล่ะว่าติ
ครับผมเนาะกับว่าเป็นหยัง
อ่า
อ่าเพราะว่ากัน
ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
อืม
เพราะว่า
ได้ งวดที่แล้วเนาะได้
เอาไหม
ห้าสองสามบ่
อ่าเขาเห็นแม่แม่หน่อยเห็นเป็นห้าสองสาม
อ่าห้า อ่า ห้าสองสาม
จ้ะ ห้าสองสาม
อืม
บ่ฮู้ว่าเกียบกับมหาแห้งเห็นตัวใดเห็นนะเพราะว่ามื้อนั้นฮ้อนอีหลี
อืม อืม
ฮ้อนครับผมเนาะ
อยู่ดีๆมืออยู่ดีๆมือแม่หน่อยกับมือแม่หน่อยกับเขียนห้าสองห้าสองสาม
อ่า ฮ้อนฮ้อน อืม ฮ้อนฮ้อนแล้วก็โทรศัพท์ก็ฮ้อนพร้อม
<laughs>
แม่น
มื้อนั้นฮ้อนอีหลีจักมัน
อืม
เออ
เป็นอีหยัง
อืมอากาศฮ้อนตามมื้อนี้ก็
ค่ะ
แต่มื้อบรรยากาศดีอยู่ค่ะ
สามตัว
ดีครับเนาะ ปูเอ้ยสามตัวได้อเด้อปู
สามตัว
อ่าถอนทุนคืนนะปูเด้อ
วันที่สิบหกพฤษภาเด้อปูเด้
เอาทั้งต้นทั้งดอก
อ
ขอทั้งต้นทั้งดอกคืนในงวดนี้เด้อพี่
อ่า มื้อนี้พาช่องไม้มานำความเด้อปูเด้อ
อ่า
อืม
คำแก้วพาเพลิน
คำแก้วพาเพลินกับมายามกับลูกหลานปู่คือกันละ
อืม
มาหาเฮงกับเจี๊ยบกับลูกหลานปู่
จ้ะ
แสนซับล้านวิวเลยบ่
ครับ
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs>
เอาเฮงเฮงเด้อปูเด้อ
เอามารอเบิ่งนำกันครับผมเนาะ
สาธุสาธุ
จุดไปแล้วนะคะหมาเฮง
ครับผม
ลุ้นทันเตอะว่าติ
กินแล้วก็รอลุ้น
เพราะว่าเว้าความเดิมที่แล้วเนาะโอ้ยจะแม่นอายุไอ้เจี๊ยบก็ได้
ว่า อืม
ฮะ
อายุเจี๊ยบน่ะสี่สิบสองปีค่ะ เกิด
อ๋อ
สองห้าสองสามค่ะ
เพิ่นบอกถึงอันอายุเฮาหมุนโอ้โอ้เจ็บนึกออกแล้ว
อืม อืม
นั่นแต่ว่าอายุเจี๊ยบ
โอ
พศเกิดเจี๊ยบแม่นบ่
้
อ
เออื
ม
สองห้าสองสามหั่นน่ะ
เออ
ก็ห้าสองสามสามสองห้าก็
อ่า
อ
ก็ยังเว้าอยู่ว่ามันืเคยออกอยู่นี่เคยออกอยู่นี่
ม ครับผม
หังบ่ได้สะกิดใจจักเม็ดหั่นนะเพราะว่าก็เออ
โอ้เพิ่นบอกพศเกิดเฮาที่เพิ่นบอกถึง
พศ เกิดเจี๊ยบแล้วก็อายุ
อืม
อืม
เจี๊ยบหั่นนะ
อืม
ออกตรงๆตัวนี้แม่สนะแม่น้อยเว้าได้นี่เฮาจึงรู้
ออกตรงเลย
อืม
โอ
เพราะว่าก็บอ้กอยู่พศเจี๊ยบดิเนี่ย
โอ้เพิ่นเว้า
สองห้าสองสามน่ะ
เพิ่นเว้าถึงอีหลีมื้อนั้น
จ้ะ
เว้าคุยกับเจี๊ยบตลอดว่าพศเกิดเจี๊ยบบอกว่า
โอ้
คันเจี๊ยบอายุสี่สิบสองปีสิเฮงสิปังไปเลยนะ
โอ
อื้
เพิ่
ม
เพราะก็
นเว้าอยู่เพิ่นเว้าอีหลีมีในคลิป
สี่สิบสองปีอีหลี <laughs>
โอ
สี่สิบสองว่าติ
ก็บอกหั่นนะว่าสี่สิบสองปีคักคักเจี๊ยบดวงสิ้ขึ้นก็วางอยู่
โอ โอ้เฮงเฮงเฮงเนาะแม่เนาะ
อาจังว่ามันก็เฮงเฮงอยู่จังซั่นแหล้ว
ออกสี่สองซ้ำพี่น้อง
บัดนี้เลขรถเจี๊ยบมันบ่สี่หนึ่ง
อ่า
อ่า
ศูนย์สี่หนึ่งหั่นเด้
เออเออ
ก็ขึ้นค่ะแม่ มันมันออกอัน
โอ้ อันห้องมื้อนั้น
อ่า
มื้อเฮาอยู่อะดิ
ก็รถคันนี้ล่ะคันดำนี่ล่ะ
โอ้
<laughs> ห้องนั่นน่ะ
แม่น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 
อาจังว่าโอ้ยว่าซั่นดอก
โอ้ นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
เพราะว่ามันก็งานหลายมันก็ เนาะ
อืม
เฮาก็เอาแขนๆนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
เอาแขนๆของเฮา
เอาวันนี้ละพี่น้อง
จ้า
แม่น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 
เอางวดนี้มารอเบิ่งนำกัน
อ่า
เนาะ
จุด
โอ้ยเตรียมออกมาสามตัวเลยัเด้อปูเด้อ
ช ดๆเลยเด้อปูเด้อ
อืม
เอาชัดเจนเลย
งวดนี้เอาชัดๆเลยเด้อปูเด้
ห้วยชัดอย่างไงผุน
เมื่อนั้นอากาศ
อ
แล้ว
ร้อนคุ้มเครือจังหน่อย
แมนแมนแมน
งวดนั้นโอ้ยอากาศร้อนไผก็ร้อนเหือแตกเหือแตน
อ่า แต่ว่างวดนี้คือสิชัดเจนอยู่พี่น้องเนาะ
โอ้แมนบ่มาเอง
เลขชัดเจนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เลขชัดเลยบ่มาเองโอ
โอ้
้
โอ้ยรอแต่เมื่อคืนนี่
เริ่ม
ฮะ
หือ
รอดจังเดียวกับแม่
เอาเนาะเอาเตรียมไว้แต่โดนแล้วเนี่ย
โอ
เตรียมธูปตัว้นี้ฝากไว้น้ำปูแต่โดนแล้วว่า
อืม
จังได้กับตองวดเลยนะ
เออ
เฮ็ดนะ
เอาเสียงไว้ตั้งเมื่อคืนแล้ว
เสื่องไว้แต่ห้อยแต่หลายแต่พูดแล้วตองวดเลยคือบ่เอาเจ็บหนีจากนี้เลย
อืม อ่า
อืม
สิสำสิเป็นอ่าแนวทางสำหรับวันที่สิบหกโดยเฉพาะ
เพราะว่าเอาไว้นี่ จ้า
วันที่สิบหกพฤษภาโดยเฉพาะ
จ้าเพราะว่าเฮ็ดจังได้ก็คือเตรียมไว้นะ
อืม เอาโอ้
เตรียมมันบ่พลาดจักเทื่อเพราะมันเข้าเข้าทุกครั้งเด้
ครับผม
คันว่าเลขวิ่งก็คือโอเคโลดหั่นนะ
อืม
อื
จ้ะ
ม
สำหรับคนมักวิ่งหั่นนะ
โอ้ยศูนย์เนาะแม่เนาะ
จ้าก็ศูนย์เนี่ยก็เนี่ยก็ฟันแต่ศูนย์แปดแปดศูนย์
อืม อืม
อ่า
ศูนย์แปดแปดศูนย์
อืม
ก็ขึ้นก็ลงมันเลขสองปองเนาะ
อ่า
อ่า
แต่ว่างวดนี้มึง
โค้งสุดท้ายก็
งามๆนี่
สี่สามสามสี่
อ่า
อ๋อ
ก็ขึ้นก็ลงเถอะแม่
โอ้
สองปองเท่านั้น
มันออกสี่สอง
อืม
หันละ
ไอ้จำได้ไปมัน
อืม
แม่น้อยให้ไปอีหลีเลย
อืม
เออเห็นบ่นี่
ก็หันละ
ป้าดโถ
เพราะว่าเลขเขามันใกล้เคียงที่สุด
แม่น
บ่หลายปองพร้อม
เพิ่เออได้แตกบนล่างเออปูมันจะขายอยู่เนาะ
จ้า ผู้เพิ่นอยากให้ปานหยังเพราะว่าเฮาก็เอา เอาเป็นอยู่
อืม อืม เอาตรงก็เคยตรงสามตัวก็เคยสามตัวเนาะมาหาเองเนาะ
จ้า จ้า จ้า
พิจารณาเมือง แต่ว่าแนวทางงวดนี้เนี่ยโอ้ชัดแจ๋วเลยแอดตามที่แอดเหลียวเมืองนี่
อืม
งามงามพี่น้อง
เนาะ
ตัวแรกตัวแรก
ห่วยว่ามันงามอยู่หั่นล่ะมันสิมาตัวเก่าอีกซั่นบ่
อื
หืม
ม
อ้าว
เทียมกระดาษ เออกำลังออกมาแล้วคำแก้ว
หกโผล่มาแล้วครับ
โอ้โผล่มาแล้ว
อ่าหกโผล่มาแล้วพี่น้อง เอา เอาตัวแมนเด้อปูเด้อ
ปูปูแมน
อ่า ตัวบ่แมนบ่ต้องเขียนออกมา เอาตัวบ่สิปังสิเฮงสิรวด อ่า จัดกามเลย
เบิดเลขมางามสิหั่นบัดนี้
อืม เออวันนี้เขียนสวยนะแม่เนาะ
จ้า
อืมน้ำกำลังลงทงลงทาเด้โอ้ใจเย็นใจดีก็ได้
ห่วยเพราะว่าสายพญานาค
อืม
คุณน่ะปองพญานาคคุณแม่สั่งปิด
โอ้
มีอีหลีนะอัน
อยุ่มุมไหนกับแม่ทางคุณเด้อ
พุ่นละแต่ว่าขึ้นไปพุ่นเพิ่นเขาเอิ้นว่าโนนคนแสนน่ะที่แม่เคยเว้าสู่ฟังหั่นน่ะ
อ่าอ่าอ่าค่ะ อืม เอาเป็นบัว
จ้าเป็นบ่อ
บัวซับ
บ่อทรัพย์เพราะมันเป็น อันนี้ปู่แสนคำเพิ่นก็เป็น
อืม
ภูมิที่
ค่ะ
อิหยังก็แม่นยำไปหมดนะแต่ว่าเพิ่นเป็นเทพบ่นะ
อืม โอ้
เพิ่นเป็นเทพ
เอาเว้าสู่เอฟ ซี เฮาฟังมาหน่อยจ้ะ
จ้ะเพิ่นเป็นเทพที่เฮานับถือตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่อิหยัง
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่สมัยคน
ให้ว่าบรรพบุรุษเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แต่สมัยคนแปดศอกค่ะ
ตะปูตะปุยบ่
อืมโอ้
แต่สมัยคนแปดศอกโลดหั่นนะ
<laughs> โอ้
ไฟเขียว
เดี๋ยวโอ้
ไฟอิหยังเขียวพ่อโอ้ไฟปู
ไฟอยู่ปูนี่แหละ
ไฟปู
ก็คือดวงไฟตัวนั้นล่ะ
โอ
ตะกี้
้
ฝนผ้ารวยกับมานอนอยู่นี่
เออ
อืม
กับดา
เออ
ก็เห็น
อ่า
ลูกแก้วลอยมามาตกอยู่ซื่อนั่น
มองมองเก้านี่ละแถวแถว
อืม
อ่า
เก้านี่ละทั้งหลังเฮานี่
ว่าฝนกับดาเคยมานอนอยู่นี่ตะกี้น่ะ
อื
อืม
ม
แต่มันอันออกสามตัวสามห้าสองสองสามก็เลขตัวบางหนึ่งหั่น
ตัวเดียวกัน
<laughs> ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
มานอนซุ่มเอาเรียกว่าพอ
นอนซุ่มเอาเลย
มานอนซุ่มเอาเลข
โอ้ยปวดพี่น้อง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเพิ่นไปทางใดบ่รู้จักคือกัน
มาให้สิบ่ได้มานอนเอาบ่นอนบาดนี่
อ่า
มานอนเนี่ยแต่รถกับห้องสองเทื่อแล้ว
<laughs>
สิบ่ได้เรียนหนี้จากกันติ
โอ้เมื่อคืนนี่มีไฟเขียวลง
ไฟขึ้น
ลงสารปูนี่เนาะ
จ้า
อืม
โอ้เพิ่นมาสูบน้ำพี่น้องเพิ่นเห็นเนาะ
เพราะว่ากำลังตกกะหน้าหน้า
เพิ่นว่าอ่ากำลัง
จ้า
มาแต่แต่
เพราะว่าพ่อนอนอยู่นี่เราก็ฝันเห็นแต่ซุ่มมันดำๆคือลือคีรีนล่ะซุ่มใส่ผ้า
อืม
ทหาร
กระเตียว
เจ้าภูมิเจ้าที่เก่า
เจ้าผู้เมืองอืม
จ้า
อืม
เพิ่นก็สิมาหาเราตลอดนะ
ครับผม
คันเราฝันนี่มันออกความฝันคันเราบ่ฝันสะมันออกอยู่ในนี่หั่นนะ
อยู่ในถูก
จ้ามันออกในถูก
โอ้
เอ้าเป็นหยังคือมาวางสีอีกเนาะศูนย์นี่เนี่ย
เอ่อหกพี่น้องตัวแรกเด้อหก
อ่า
ถ้าอันศูนย์บ่ตัว
อื
ว่ามันศูนย์แล้วอ่ะ
ที่สอง
ม
อ่าศูนย์สิมาอีกบ่เน
อื
โอ้
าะปุ้ย
ยศูนย์กับบ่หนีจักเทื่อ
ม
เออ อืม
ก็บ่หนีไปไสเว้ยล่ะ
เอาปูก็สิคัดสรรตัวเน้นให้แล้วเนาะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เออ เอาตัวออกเด้อปูเด้อ
เออ
อืม
ศูนย์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาโอ้ ยว่าติ
อ่า
เพราะว่าเอาไว้นี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี่สมพ่อเพิ่นมา
อืม
แสงมาบมีบออกแล้วแหม่
โอ้มีเสียง
แสงสีเขียวดิ
สี
แสงขึ้น
เมื่อคืน
เขียว
ที่ศาลปู
ค่ะ
อ่าคือพี่น้องสาร
เพราะว่าธูปอันนี้เตรียมไว้แต่
ตะตองหวัดเลย
จ้าแต่ต่องวดเอาวางไว้นี่เลยว่า ให้ปูเบิ่งแล้วก็ให้ลงไปผุ่นกองสลากผุ่น
อ่า โอ้